กับทาสันนะครับได้ พระวิสุทธิวงศาจารย์ได้ร่วมกันรับประทานอาหารนะครับ นี้จะได้ขออนุญาตเรียนเชิญ ที่ปรึกษากฎหมายคณะสงฆ์จังหวัดพะเยา
องค์สริสัมปัญญาสัมมาสัมพุทธเจ้าสัมพุทธัสสะ สาธุกัปปะราชาอินโตเวสสุวรรณราชากัปปะละราชาธารี ตั้งสัญญาและวันนี้ตั้งอี ได้มาเป็นสักขีพยาน ครับองค์และถลึงยังพระมหาเถรานุเถระอาจารย์กรรมอันเป็นมังกละกรรมในวันนี้จะผมพระญาโยมมารัก หลวงกว้านพาเยาที่นี่เป็นเก้าป่าอารักขาเจ้าอารักษาอยู่เฝ้าทาและมหามูลศรัทธาภายในและภายนอก ยังมาตรวจวัตถุทิศด้านเหนือวัดวาศาสนาสถานพระเก้าจุตนจุตัวอันติได้มามีเจรักษายังศาสนารักษาวัดวาอาเจ้าของมั่งมูลตุ้นเต้ามีโชคมีลาภมีวาสนา
มาร่วมในพิธีในครั้งนี้นะครับได้ร่วมกันโปรยดอกไม้มงคลและจุดธูปหางปักเครื่องสังเวยในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับ รวมไปถึงคณะเจ้าภาพนะครับครอบครัวชุติมาพลทวีและคณะสายบุญผู้เป็นเจ้าภาพ คณะของพ่อสมชายตันพิชัยแม่ดวงดาวเลือดสวรรค์แม่อัญชลีสาหร่ายทองแม่อภิพันธ์สุวรรณสิทธิ์ได้ร่วมกันโปรยดอกไม้มงคลและปักธูปหางถวายเครื่องสังเวยในโอกาสนี้นะครับ และให้ คมคำคณะศรัทธาบ้านแท่นดอกไม้หมู่สิบเอ็ดหมู่สิบเจ็ดคณะศรัทธาบ้านสวนดอกบุญยืนนะครับร่วมกันถวายรวมไปถึงคณะช่างฟ้อนนะครับที่จะได้ร่วมถวายช่างฟ้อนเป็นลำดับ
เสือหมีเนื้อกานก ความความไก่เถื่อนทั้งหลายมันอ่อนเข้ามาบ้านปล่อยเข้ามามันจองของที่โตปาปะกัมมังวินาสันตุสังโฆสติมะโต มะโตสัพพะพยาวินาสันตุ ยังลูกพระหญิง แก่ลูกพระนาบุญญาและอาถรรพ์ทัสสวิสุโลปุจะอุภะแกอาตังกุมผีพุทธ ผีกมไม้กูจะแก้ จะไปออกไปเสียกูจะแก้ผีเตปะลัง ล่ำเลิศหรือแล้ว
ติโจติมาปฏิสันนันโต
สังฆปาจันโตปนาลโสยถามณิโตติลโสยถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตารายโย
โยเววัจจันโตสัพ ทุกผู้ทุกคนทุกหอทุกเรือน ก็ได้พร้อมจิตพร้อมใจกัน จริงใจใหญ่น้อยทุกผู้คน ก็จักได้ปากันนั้นนางมาเต ก็ถอนยัง กำแพงประตูวัด ที่ที่นาเอ่ยเอ่ยปฏิตังมนุษย์สังเก
ติสิทธิสัพพะพุทธานังอาคาป
วัดแต่พะเยานะครับ และท่านที่สี่ท่านพานุพันธ์ท่องเที่ยวและกีฬานะครับ
โตปะโมทติ
วางแผ่น
ก ตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุอิทังปัมมาจาริสุป
ดวงชะตาจำนวนสี่แผ่นในหลุมที่หนึ่งนะครับ ดาวเทือกสวรรค์แม่อัญชลีสาหร่ายทอง
ทาคีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคีนังปทาคีนังมา
แม่อดิพันธ์สุวรรณสิทธิ์แม่ทานทิพย์ธรรมสิริภรรยาเพื่อนเงิน พิชยากี
ภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
เมื่อทุกท่านได้ทำการ ดอกไม้มงคลนะครับแล้วก็วางแผ่นดวงชะตาเสร็จ
คนมันจะลงผมมีระยะรับ แจ้งมาดิมาแปลง